หนึ่งสองสามสวัสดีนะคะทุกคนก็สำหรับคลิปในวันนี้นะคะ เรากลับมากับคลิปถูกและดีอีกแล้ว แล้วบอกเลยว่าไม่ถูกและดีและธรรมดา เพราะว่าวันนี้ฟ้าจะมารีวิว Eyeshadow ที่อยู่ในราคา 39 บาทเท่านั้นเอาจริงๆน่าจะ 35 บาทด้วยซ้ำเดี๋ยวขอเช็คแป๊บหนึ่งสักแป๊บสักแป๊บนะคะทุกคน นี่นะคะอยู่ในราคา 35 บาทเท่านั้นนะคะ เป็น Eyeshadow น่าจะมาจากจีนแหละ อันนี้ฟ้าสั่งใน Shopee นะคะ ของแบรนด์ d c a l u นะคะ Coco Venus Soft Eye Eyeshadow Lasting Makeup นะคะ ล่าสุดนะคะทุกคนฟ้าก็ทำรีวิว Eyeshadow แบบราคาหลักสิบเนี่ยเยอะมากๆ วันนี้ฟ้าก็เลยอยากรีวิวตัวนี้เพราะว่าเพื่อนๆหลายๆคนชอบนะคะทุกคนและฟ้าก็รู้สึกว่ามันมีประโยชน์กับทุกคนที่แบบว่าเฮ้ยฉันอยากได้ Eyeshadow palette ดีๆแต่ฉันงบน้อยแล้วฉันซื้อมาฉันก็จะเสี่ยงไปฟ้าเสี่ยงให้ได้ไหมวันนี้นะคะทุกคนฟ้าก็จะเสี่ยงชีวิตด้วยการรีวิวอันนี้ให้ทุกคนนั่นเองนะคะแต่ก็ไม่เสี่ยงชีวิตหรอกเพราะแบรนด์นี้ดีอยู่แล้วนะคะทุกคนนั่นเลยค่ะทุกคนก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เราไปเริ่มกันเลยดีกว่าจ้าไปจ้าและนี่เลยนะคะ ทุกคนก็คือ Eyeshadow palette ที่ฟ้าจะรีวิวในวันนี้นะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้ต้องบอกกันเลยว่ากล่อง packaging ของเขาเหมือนที่เก็บแปรงสีฟันนิดนึง แต่ไม่เป็นไรเพราะเราไม่ได้ใช้กล่องในการแต่งแต่เราใช้สี Eyeshadow ค่ะ เป็นอะไร เป็นอะไร เดี๋ยวจะเปิดให้ดูข้างในนะคะ นี่เลยนะคะทุกคนสี Eyeshadow ก็หน้าตาเป็นแบบนี้ มีความอะไรวะ จะแดงก็ไม่แดง จะม่วงก็ไม่ม่วง จะน้ำตาลก็ไม่น้ำตาล ก็โทนสีก็ประมาณนี้เลยนะคะทุกคน มีสี glitter สี shimmer สี matte นะคะ สีไฮไลท์ก็มีสีเข้มให้เล่นมิติก็มีนะคะ ทุกคนก็ถือว่าเป็น palette ที่ให้สีที่โอเคมากเลยนะคะ ยิ่งจับแบบนี้คือมันดูละมุนมากเลยเนาะ นั่นแหละค่ะทุกคนก็เดี๋ยวฟ้าจะ swatch ให้ดูก่อนแล้วกันนะคะ ก็จะแตะมาที่สี matte สัมผัสหน่อย โอเคโอเคโอเค โอเคอยู่ นี่ โอเคอยู่เด้อ บอกเลยว่าวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ฟ้าไม่รู้เลยว่าฟ้าจะแต่งอะไรนะคะ ทุกคนแต่สีที่แบบว่า caught my eye มากคือสีนี้ เป็นสี nude nude มีความน้ำตาลชมพูม่วงๆนะคะ ทุกคนบอกไม่ถูกแต่ว่าสวยมากก็เดี๋ยวฟ้าจะลงสีนี้ก่อนเลยนะฮะ ลงด้วยแปรง blending brush นะคะ ทุกคนแล้วก็ ลุยค่ะ จะบอกว่ากระจกเขาเนี่ยก็คือเห็นแค่ตาอย่างเดียวเลยเพราะว่ายายไม่อยู่ จริงตัวเองยังขำไม่ออกเลยกล้องไม่โฟกัสเลยคิดดูแล้วกันตลกแค่ไหน โอ้ยแกแค่สีแรกก็สวยแล้วเนี่ย สีแบบว่าปีศาจละมุน ทุกคนฟ้ามีเรื่องอยากจะปรึก มีใครแบบว่าอยากให้ฟ้าทำคอนเทนต์อื่นบ้างนอกจากแต่งหน้าบ้างไหม คือฟ้ารู้สึกว่าฟ้าเริ่มอยากทำไลฟ์สไตล์มากยิ่งขึ้นแล้วอะมีใครอยากดูไหมหรือว่าใครอยากดูคลิปกินไหม แบบพากินแนะนำร้านอาหารอะไรเงี้ย แนะนำมาได้นะคะ ขอมาได้อยากให้ทำอะไร I'm ready to ทำเพื่อทุกคนมากๆเลย พูดอะไรอะก่อนอื่นเลย first impression คือชอบสีนี้มาก สีนี้คือสวยมากๆ เป็นนูดที่แบบดูแพง luxury มากเลยนะคะ แล้วก็สีของเขาไม่ได้ชัดจนเกินไปนะคะทำให้เราสามารถ layer ได้ เพราะบางที Eyeshadow ที่มันชัดเกินไปเนี่ย บางทีมันก็จะชัดเกินไปนึกออกปะเราจะไม่สามารถเล่นมิติได้ แต่อันนี้เนี่ยเราสามารถแบบลงทีละนิดแล้วก็บิวเรื่อยๆได้นะคะ โดยที่มันไม่แรงจนเกินไป คือเหมือนตอนนี้พอแต่งจริงๆอะสีมันไม่ดูไม่ค่อยเข้ากันเลยอะทุกคน อย่างสีเนี้ยเป็นสี nude nude ใช่ปะแต่สีนี้เป็นสี matte ที่แบบติดโทนแดงโทนส้มไปเลย และอันนี้ก็ม่วงจ๋าเลยอะก็เลยงงอยู่ว่าฉันจะต้องทำยังไงกับชีวิต หรือแบบแต่งๆไปเหอะเดี๋ยวมันก็ออกมาดีปะคือเรามืออาชีพอยู่แล้วอะแล้วเราสวยอยู่แล้วทำยังไงมันก็ต้องออกมาสวยถูกไหมโอเคทุกคนก็เดี๋ยวฟ้าจะใช้สีแดงสีนี้นะคะ ลงด้วยแปรงอันนี้เป็นแปรงที่แบบว่าไม่ใหญ่มาก อ่ะประมาณนี้ก็ได้มั้งจักเอียงแต่สีเขาดีนะคะทุกคนแค่ว่าอาจจะงงว่าแบบต้องแต่งยังไงเป็น palette ที่แบบว่าเหมาะสำหรับใครที่ยังแบบมือไม่นิ่งกับการแต่งตานะคะทุกคนเพราะเป็น palette ที่เราสามารถเขาเรียกว่าอะไรบิวได้เรื่อยๆเลยนะ อย่างที่บอกไปว่าสีมันไม่ชัดเกินไป แต่ใครที่แบบว่าชอบแบบฟาดฟาดแบบตุบตามตุบตามอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะไม่ชอบ palette นี้เพราะมันต้อง layer นิดนึงนะคะ จากนั้นฟ้าก็จะเอาสองสีนี้ผสมกันนะคะทุกคนแล้วก็ลงไปที่ใต้ตาอย่างนี้เลย เคก็จะได้สีตาประมาณนี้นะคะเป็นสีที่แบบว่า nude nude แดงๆบอกไม่ถูก แต่ก็สวยไปอีกแบบเหรอวะ นี่คือสวยใช่ปะสวยแหละ <laughs> โอเค ทีนี้ฟ้าก็จะลงสีนี้นะคะทุกคน เป็นสีที่แบบว่าสวยงามมาก and then I'm gonna put it on my eyes โอ้ยสวยอะทุกคน สีมันไม่ได้สว่างเกินไปนะคะทำให้ไม่โดดกับลุคที่เราแต่งในวันนี้ ซึ่งมันก็โอเคเลย เพราะว่าฟ้าก็ไม่ได้อยากได้shimmer ที่แบบ มันเด่นเกินไปวันนี้อยากได้ลุคแบบละมุน เป็นคนใสๆเป็นคนน่ารัก จากนั้นฟ้าก็จะลงสีนี้นะคะ ทุกคนเป็นสีที่แบบว่ามีความเป็นสีแชมเปญนะคะ ลงสีนี้ที่เขาเรียกว่าอะไรหัวตาเลย วู้ สีชัดสวยมากเลยนะคะ ใครที่มี palette นี้เนี่ย เอาสีนี้ลงเป็นไฮไลท์ก็ได้ดูดิ สวยมากๆนะคะ สีนี้happy ฟ้าก็จะลง glitter คือ glitter เราจะไม่ใช้คือมันไม่ได้ปะคำถามคือฉันจะใช้ตรงไหนดี โอเค ฟ้าก็จะใช้ โอ้ยนี่วะแต่เราชอบเปลือกตาที่มันเป็นแบบเนี้ยอ่ะทุกคนฟ้าก็จะลง ยังไงยังไงตัดสินใจกับตัวเองก่อนนะ อย่าเพิ่งไปคุยกับคนดูเขาอยากเออช่างมันเถอะฟ้าก็จะลง glitter อันนี้นะคะ ทุกคนที่ใต้ตาเลยนะคะ จะเป็นการทำให้ลุคของเราดูแบบแฟนซีดูมีอะไรมากขึ้น ลงด้วยแปรงนะคะทุกคน แล้วก็ฟ้าก็จะลากลงมาแบบเหมือนกับว่าเราร้องไห้อย่างนี้นึกออกปะเหมือนกับว่าน้ำตาของเราเนี่ยไม่ใช่น้ำตาแต่เป็น glitter เหมือนพ่อเราเป็นยูนิคอร์นแล้วเราก็มีสายเลือดมีเชื้อเป็นยูนิคอร์นเราก็เลยร้องไห้เป็น glitter วิธีการลง glitter แนะนำให้กดอย่างนี้นะคะ ถ้าเราลูดไปลูดมามันก็จะกระจายแล้วมันก็จะเป็นฝุ่นร่วงอะนึกออกปะกดจะเกาะมากกว่า จากนั้นนะคะทุกคนฟ้าจะแตะมาที่สีม่วงๆนี้นะคะ แล้วฟ้าก็จะลงแบบที่แบบเขาเรียกว่าอะไรโคนขนตานะคะ ลงทับไปเลย เดี๋ยวจะผสมกับสีน้ำตาลนี้แล้วกันนะคะทุกคนกับสีม่วงเพื่อความเข้ม ก็แนะนำให้กดๆนะคะ เพราะว่า shimmer ทับ shimmer มันก็จะไม่ค่อยติด เห็นไหมมันทำให้ตาเรามีมิติมากยิ่งขึ้น คือลงครั้งแรกอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่แต่ว่าบิวไปเรื่อยๆก็โอเคเลยนะคะ เฮ้ย ออกมาดีกว่าที่คิดอะทุกคน ชอบมาก ทีนี้เพื่อความละมุนต้นความเนียนนะคะ ก็จะแตะมาที่สีนูดนี้เหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วก็blend ขอบๆให้ฟุ้งๆไปเลย เหมือนแบบเป็นการเก็บรายละเอียด จะบอกว่าตอนนี้เนี่ยไม่ได้ใช้ Eyeshadow Primer เลยนะคะทุกคน แต่ก็คือออกมาดีออกมาสวยออกมาเนียนมากเลยนะ แต่เดี๋ยวฟ้าจะทดลองให้ดูแล้วกันว่าใช้กับไม่ใช้ต่างกันยังไงนะคะ ก็ตรงนี้ฟ้าจะลงเป็น primer แล้วกันนะคะ ตรงนี้คือมี primer นะคะ layer ที่1 layer ที่2ก็เป็นอย่างนี้ อย่างนี้แบบไม่มี primer โอ้โห ต่างมาก แต่ว่าใครที่ไม่มี Eyeshadow Primer ก็ไม่ต้องใช้ก็ได้ แต่ว่าถ้าใครมีก็ใช้ก็ดีกว่านะคะ ก็เดี๋ยวพอไปปัดมาสคาร่าใส่คอนแทคเลนส์นะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า finish look เป็นยังไงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาสรุปกันว่าฟ้ารู้สึกยังไงบ้างกับ Eyeshadow น้องใหม่ตัวนี้นะจ๊ะ และนี่เลยนะคะทุกคนก็คือ finish look นะคะ หลังจากที่ฟ้าแต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ฟ้าเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะสงสัยนะคะ ทุกคนว่าฟ้าใช้ลิปสติกของอะไร จะบอกว่าฟ้าใช้ Super Mom นะคะ ทุกคนเบอร์ 103 อันนี้เลยนะคะ แล้วก็ Bobbi Brown นะคะ รุ่น Crush Liquid Lip สี Smoothie Move นะคะ แล้วก็ตามด้วย Lip Gloss ของ Pat McGrath ตัวนี้เลย อันนี้คือ Pat McGrath นะคะ Fresh Astral Lust Gloss Lip Gloss นะคะทุกคน อันนี้น่าจะเป็นสี Fresh Astral นะคะ Shimmer ความวิ้งตรงนี้นะคะ ทุกคนฟ้าใช้ Eyeshadow Palette อันนี้เลยนะคะ โดยฟ้าเนี่ยผสม shimmer สีทองอันนี้นะคะ แล้วก็glitter ด้วยกันก็จะได้แบบลุคประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคนแล้วก็ปัดแก้มฟ้าก็ใช้สี nude nude นี้ผสมกับสีส้มนิดนึงนะคะ ทุกคนก็จะได้สีปัดแก้มประมาณนี้เลยนะคะนั่นเลยค่ะทุกคนก็ลุคโดยรวมของเราในวันนี้ก็ประมาณนี้เลยนะคะ จะบอกว่าวันนี้เนี่ยใช้ทุกสีเลยนะ นอกจากสีขาวนะคะ ทุกคนนอกนั้นคือฟ้าใช้ทุกสีใน palette เลยก่อนอื่นเลยนะคะ ทุกคนต้องบอกเลยว่าการแต่งตาของฟ้าในวันนี้เนี่ยไม่ได้ยากเลยนะ คือทุกสิ่งทุกอย่างผ่านไปด้วยความราบรื่น ผ่านไปแบบด้วยความง่ายดายเลยนะคะ ทุกคนใช้ง่ายมากๆเลยนะคะ และที่สำคัญจะบอกว่าสีของเขาเนี่ยทุกสีที่เขาวางมาตอนแรกฟ้ารู้สึกว่าอันนี้ไม่น่าจะเข้ากับเพื่อน แต่ว่าพอใช้และพอแต่งจริงๆเนี่ยจะบอกว่าสีนี้เข้ากับเพื่อนๆได้ดีมากแล้วออกมาละมุนมากๆเลยนะคะ สี shimmer ก็เกาะตาดีนะคะ ทุกคนจะบอกว่าแทบไม่มีอะไรติเลยนอกจากว่าถ้าใครที่ชอบสีแบบแน่นมากๆ แบบสายฝอจัดๆ palette นี้อาจจะแบบว่าสีมันอาจจะไม่ชัดพอนะคะ ทุกคนแต่ก็แค่layer แล้วใช้ primer แต่ใครที่มาสายละมุนละมุนเกาหลีนะคะ จะบอกว่า palette นี้ formula แบบนี้จะเหมาะมากๆ ในส่วนของ metallic ของเขานะคะ ทุกคนต้องบอกเลยว่า formula เขามีความแห้งนิดนึงก็เลยจะทำให้แบบมันอาจจะไม่ pop up ขนาดนั้น แต่ก็สามารถ make it work ได้นะคะ แนะนำให้ใช้คู่กับ primer จะดีกว่านี้ แล้วก็แนะนำให้ใช้นิ้วมือในการลงนะคะได้เลยค่ะทุกคนก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ให้ฟ้าด้วยเพื่อมาช่วยฟ้าได้เยอะมาก ถ้ายังไม่กด subscribe นะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมไปติดตามฟ้าที่ Instagram ด้วยนะคะ เพราะว่าใน Instagram เนี่ยฟ้าก็จะได้มีโอกาสพูดคุยกับเพื่อนๆมากกว่านี้นะคะ แล้วก็ได้แชร์อะไรหลาย ๆ อย่างเลยที่ฟ้าอาจจะไม่ได้แชร์ใน YouTube ก็อย่าลืมไปติดตามฟ้าที่ Instagram ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนมาก ๆ เลยนะคะ ที่ติดตามชมคลิปนี้จนจบสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน บาย